สรุปข่าวประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ แปด จังหวัดขอนแก่น นำบุคลากรเข้าร่วมทำกิจกรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายณัฐพลแป้นนอก สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี เพื่อเป็นการเทิดทูน และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ประกอบด้วยพิธีถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดี และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมร่วมกันทำกิจกรรม ห้า ส บริเวณพื้นที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ร่วมจัดกิจกรรมแสดงนิทรรศการผลงานกรมส่งเสริมสหกรณ์ ในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ซุ้มกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์นมของสหกรณ์โคนมขอนแก่นจำกัด ได้แก่ นมแคนมิลค์ นมพาสเจอร์ไรซ์ นมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนย ชีส ไอศครีมพิซซ่า เพื่อประชาสัมพันธ์และจัดจำหน่าย ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมโครงการอบรม เรื่องการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน ผ่านระบบซูม เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงค่านิยม จิตสำนึก และเสริมสร้างจริยธรรม ให้แก่บุคลากรในหน่วยงาน ในการป้องกันการทุจริตที่จะเกิดขึ้นในการปฏิบัติราชการ โดยมีนายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธาน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ พร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สาม ร่วมพิธีเปิดงานตลาดนัดข้าวเปลือกจังหวัดขอนแก่น ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หนึ่ง ในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเพิ่มทางเลือกในการขายข้าวเปลือกของเกษตรกร ซึ่งตลอดการซื้อขายเกษตรกรจะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมในการชั่งน้ำหนัก การตรวจสอบคุณภาพข้าว ณ สหกรณ์การเกษตรน้ำพองจำกัด สาขาสะอาด ตำบลสะอาด อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กลุ่มตรวจการสหกรณ์จัดประชุมเชิงปฏิบัติการซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อซักซ้อมแนวทางการตรวจการสหกรณ์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น สามารถวิเคราะห์สถานภาพและความเสี่ยงของสหกรณ์โดยการตรวจการสหกรณ์จากข้อสังเกตที่ตรวจพบจากการสอบบัญชีและผลการตรวจการสหกรณ์ที่ผ่านมา และสามารถรายงานผลการตรวจการสหกรณ์ผ่านระบบตรวจการสหกรณ์ได้อย่างถูกต้องจำนวน หกสิบเอ็ด ราย ประกอบด้วยผู้ตรวจการสหกรณ์และผู้ช่วยผู้ตรวจการสหกรณ์ที่ได้รับคำสั่งมอบหมาย ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายรุ่งโรจน์ สรวุฒิพิบูล สหกรณ์จังหวัดนนทบุรี เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ณ ห้องประชุมเกลียวเชือกชั้น สาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น นางสุคนทิพย์โพล่า นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สำหรับผู้ปฏิบัติงานแพลตฟอร์ม ทัฟฟี่ฟองดู โดยจังหวัดขอนแก่น ได้นำนวัตกรรมที่พัฒนาศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ที่ชื่อ ทัฟฟี่ฟองดู มาใช้ในการปฏิบัติงานของหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค รัฐวิสาหกิจ อำเภอ หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อช่วยบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นายเวรุวันจันทศิลป์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวสุกัญญาผุยน้อย นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ ร่วมประชุมการประชาวิจารณ์ ข้อบังคับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด และระเบียบว่าด้วยการสรรหาบุคคล เพื่อเข้ารับการเลือกตั้งเป็นกรรมการดำเนินการ เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับ ระเบียบ และภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ณ ห้องประชุมชั้น สาม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด นายณัฐพลแป้นนอก สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ร่วมพิธีเปิดงานตลาดนัดข้าวเปลือกจังหวัดขอนแก่น ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สอง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเพิ่มทางเลือกในการขายข้าวเปลือกของเกษตรกร ซึ่งตลอดการซื้อขายเกษตรกรจะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมในการชั่งน้ำหนัก การตรวจสอบคุณภาพข้าว ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสขอนแก่นจำกัด ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้ประกอบการร่วมประมูลข้าวเปลือกจำนวน สี่ สถาบัน นายณัฐพลแป้นนอก สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมเกลียวเชือกชั้น สาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายฉัตรนพวัฒน์วีรศักดิ์ ประธานกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น เสนอแนะแนวทางการพัฒนาและปฏิบัติงานของคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกร และระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาของกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดขอนแก่นและแนวทางการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง เพื่อผลักดันและยกระดับชั้น จากระดับชั้น สอง สู่ระดับชั้น หนึ่ง ฝ่ายบริหารทั่วไป ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ห้า ออกงานให้บริการโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และร่วมกับการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดขอนแก่น ที่โรงเรียนบ้านทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุเทพมณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการด้านต่างๆอย่างทั่วถึง อีกทั้งเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ มีหน่วยงานราชการในจังหวัดขอนแก่น และหน่วยงานภาคเอกชน ร่วมออกงานให้บริการแก่ประชาชนเป็นจำนวนมาก มีประชาชนมารับบริการกว่า สองร้อย ราย ในการนี้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นและคณะ ได้ให้บริการประชาชน โดยการจัดนิทรรศการและให้ความรู้เกี่ยวกับการสหกรณ์ แก่สมาชิกสหกรณ์เกษตรกรในพื้นที่อำเภอภูผาม่าน รวมถึงประชาชนผู้สนใจทั่วไป นายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ชี้แจงโครงการสานฝันสร้างอาชีพ ยกระดับรายได้เกษตรกร ณ แปลงสาธิตปลูกฟักทอง บ้านสว่าง บ้านซำโอง ตำบลห้วยเตย อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร ได้มีเงินทุนในการสร้างงานสร้างอาชีพ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะทำการเข้าส่งเสริมเกษตรกรในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม พืช ปศุสัตว์ ประมง ที่มีตลาดรองรับชัดเจน หรือการประกอบอาชีพนอกภาคการเกษตร ที่มีลักษณะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เพื่อเลี้ยงชีพในครัวเรือน ผู้สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่ธกส.สาขาใกล้บ้าน และลงพื้นที่รับฟังปัญหาปริมาณน้ำที่ใช้เพื่อการทำเกษตรกรรม และเพื่ออุปโภคบริโภคไม่เพียงพอ พร้อมเร่งสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนี้ ณ หนองฝายบักโค้ง ตำบลหนองกุงใหญ่ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายณัฐพล แป้นนอก สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย นางณัชชา เลาหาวนิช ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หก เข้าร่วมอบรม และเป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ กระบือ ของสหกรณ์การเกษตรเมืองพลจำกัด เนื่องด้วยสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิก จึงได้จัดทำโครงการให้ความรู้ในการเลี้ยงโคกระบือแก่สมาชิก ที่แจ้งความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ ก่อนการปล่อยเงินกู้ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม รายโดยได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพล เป็นวิทยากร ในเรื่องของการเลี้ยง การดูแล การรักษา และการให้อาหารโคกระบือที่ถูกต้อง ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับคือ สมาชิกผู้เข้าร่วมอบรม จะมีทักษะในการเลี้ยงโคกระบือเพิ่มมากขึ้น และได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างเครือข่ายระหว่างสมาชิกด้วยกันอีกด้วย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น จัดประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และติดตามงานราชการต่างๆ ณ คณะฟาร์ม ของนางสาวสกุลรัตน์บุญประเสริฐ สมาชิกโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ตำบลบ้านโคก อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น โดยนายณัฐพลแป้นนอก สหกรณ์จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในที่ประชุม ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการ ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ดงมูล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่งถึงหก หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป และผู้สังเกตการณ์ รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ ราย ทั้งนี้ได้เยี่ยมชมและให้แนวทางการพัฒนาการดำเนินการของเกษตรกรผู้ร่วมโครงการด้วย นายอภิไทยมังธานี ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์พร้อมคณะ เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ ไตรมาสที่หนึ่ง ณ ที่ว่าการอำเภอซำสูง อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน เจ็ดสิบแปด ราย ขอจบข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะทำงานประชาสัมพันธ์ ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ขอบคุณค่ะ